สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะ สวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีวันข้างหน้า และสวัสดีอีกหลายๆวัน กับวันหยุด วันหยุดของผมนี่จะแปลกกว่าคนอื่นนะครับ วันหยุดของผมนี่คือการทำรถ พอหลังจากวันหยุดแล้วก็เป็นวันทำงานครับ อันนี้คือวันหยุดของผมนะครับ <laughs> วันหยุดเราคือการทำรถ พอวันทำงานเราก็ทำรถเหมือนกันนะครับ แต่วันการทำงานในวันหยุดนี่มันก็จะแบบชิวๆนะครับเรื่อยเปื่อย เอื่อยๆเฉยๆเมื่อยก็นั่งก็นอน พอมีอารมณ์ก็เดินกลับมาทำใหม่ เพราะมันเป็นวันหยุด เดี๋ยว วันนี้นะครับ วีออส วีออส ปรับตั้งวาล์วใหม่นะครับ เช็คกำลังอัดแล้ว กำลังอัดตกไม่ขึ้น เดี๋ยวจะลองให้ดูแล้วกันนะ ก่อนจะถอด ถ้าถอดแล้วมันจะเละเทะ สักครู่ นี่นะครับ ก็ถอดคอยจุดระเบิด ถอดหัวเทียนนะครับ หน้าตาคอยจุดระเบิด คอยจุดระเบิดคืออะไร นี่ครับ อันนี้เรียก คอยจุดระเบิด ที่เรียกกันว่า direct coil นะครับ direct นี่น่าจะเป็นการ เขาเรียกอะไร การจุดระเบิดหรือว่าการทำงานแบบโดยตรงนะ ไม่ต้องผ่านตัวต้านทาน ไม่ต้องผ่านอุปกรณ์อะไร ก็จะปักลงอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือ ปากปักนะครับ หัวเทียนนะครับ นี่คือหัวเทียน หัวเทียนเข้ม สร้างกินเลยมาชัดเจน accent แน่นอน หัวเทียน ทำไมมันซูมอย่างเงี้ย รถติดการ์ดนะครับ ก็จะเป็น เอ็น จี เค เอ็น จี เค อาร์ หก อันนี้ก็ไม่แพงนะครับ หัวเทียนเข็มอันนี้ก็เป็นเกรดทั่วไปนะ เหมาะกับรถที่ใช้ก๊าซแต่ถ้าเป็นรถเบนซินนะครับ หัวเทียนเดิมๆอ่ะมันว่า work เพราะผมเคย ขับแล้วนะ หัวเทียนเข็มเนี่ยมันจะออกหน่วงๆนิดนึงนะ แต่ถ้าเป็นหัวเทียนอ่าเป็นแท่งธรรมดานะครับ มันจะพุ่งนะ เหยียบปุ๊บพุ่งเลย หัวเทียนเข็มเนี่ยประกายไฟมันจะเล็กนิดเดียวนะ แต่มันแรงมาก แต่หัวเทียนธรรมดาก็คือประกายไฟนี่มันจะ หนานะ มันจุดระเบิดได้ รุนแรงนะครับ เพราะว่า หัวเทียนธรรมดาเนี่ย หัวหนึ่งไม่กี่ตังค์นะครับ อายุการใช้งานก็ประมาณ สองหมื่น โล เพราะมันราคาถูกนะครับ แต่ก็ระวังนะครับ หัวเทียน ทำลอกเลียนแบบก็เยอะนะฮะ หัวเทียน ก็เลยอยากจะให้ใช้ของดีๆบ้างนะครับ แต่หัวเทียนเข็มนี่ ก็น่าจะประมาณหัวละร้อยครับ ร้อยสิบ เทียนธรรมดาก็ประมาณ แปดสิบบาทเลยประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นของแท้ก็น่าจะร้อยกว่า หรือว่า อ่า ถ้าของแท้โตโยต้านี่ก็หลายตังค์นะครับ แล้วก็เป็นพวกแพลตินัม อ่า ทองคำขาวนะครับ แล้วก็พวกอิริเดียม อ่า เป็น ถ้าเป็นดีๆหน่อยก็อิริเดียมก็ใช้ ใช้ทีก็หลายแสนโล เอ้ย ประมาณ แปดหมื่น มั้ง แปดหมื่น หรือแสนโลเนี่ยแหละครับ ที่รถรุ่นใหม่ๆก็ใช้กันนะครับ ใช้ทีเดียวลืมเรื่องหัวเทียนเลย ใช้กันทีเดียวนะครับ แปดหมื่น โล แสนกว่าโล บางคันก็ใช้นะครับ ถ้าหัวเทียนธรรมดานี่ ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น โลก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะ แต่ผมว่า รถรุ่นใหม่ๆเนี่ย หัวเทียนมันจะเล็กลง เล็กลง <laughs> แกนก็จะยาวขึ้น อย่างหัวเทียนมอเตอร์ไซค์อย่างนั้นน่ะ รถรุ่นใหม่ๆครับ เดี๋ยวจะมาวัดกำลังอัดดู อุปกรณ์ในการ เช็คกำลังอัดนะครับ นี่ครับ เกจเช็คกำลังอัด สาย สายต่อนะครับ เดี๋ยวจะทำการ วัดกำลังอัดตัวเช็คดูก่อนนะครับ เบื้องต้น อาการคันนี้ก็คือเดิน เครื่องการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยไม่เต็มสูบนะครับ ฟังลูกค้าขับมานี่มาเลยปึ๊บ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  แล้วลูกค้าบอกว่า เกียร์มันกระตุก เวลาอย่างเวลาเราเป็นช่างนะครับ เราก็ต้องถามให้มันแน่ใจนะ เออเกียร์กระตุกหรือว่าเครื่องมันทำงานไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเขาขี่มาเนี่ยผมได้ยินเสียงมาแล้ว บึ๊บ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 มาเลยขนาด ยิ่งถ้าเปิดแอร์นี่กระตุกเลยนะครับ ตึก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 เหมือนพวกคล้ายๆรถหัวเทียนบอดอะ แต่นี่ไม่ใช่นะ เราฟังดูอะ อ่ากำลังอัดมันตก เมื่อวานผมเช็คทีนึงแล้วนะ อันนี้ก็ทำคลิปให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับ ทำคลิปให้ดูคร่าวๆนะ ว่าความแตกต่าง ของเครื่องยนต์สี่สูบเบนซิน อ่า หนึ่งสูบ สองสูบ สามสูบ สี่สูบ สี่ช่องกับสี่สูบครับ สามช่องกับสามสูบนะครับ แปดช่องกับแปดสูบนะครับ หัวเทียน เอ่อ เดี๋ยวจะ ลองสตาร์ทให้ดูนะ เริ่มจากสูบสี่ก่อนเลย สูบสี่ก็คือสูบด้านท้ายเครื่องนะครับ อันนี้คือด้านหน้าเครื่องนะครับ ที่มีสายพาน เนี่ยสายพานจะจะเรียกว่าเป็นด้านหน้าเครื่องนะ ถ้าด้านหน้ารถมันอยู่นี่นะครับ แต่ รถยนต์ขับหน้าจะเป็นเครื่องวางขวางซะส่วนใหญ่นะครับผม ส่วนเครื่องอ่าวางหันหน้าเครื่องมาข้างหน้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถอ่าขนาดใหญ่นะครับ เครื่องขับหลัง ตระกูลพวกเบนซ์ บี เอ็ม นะครับ ส่วน โตโยต้า ก็จะเป็นรุ่นเก่าๆนะครับ เพราะรุ่นใหม่ๆขับหลังนี่น้อยครับ <laughs> ต้องเป็นรุ่นแบบยุคอะไรนะ ทาคุมิแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะฮะ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ในการสตาร์ทก่อน แป๊บหนึ่ง อุปกรณ์ในการสตาร์ทนะครับ เนี่ย อุปกรณ์ในการสตาร์ท หยิบหาอะไรได้ก็เอานั่นนะครับ เปิดกล่องฟิวส์มานะครับ แล้วผมก็ดึงรีเลย์สตาร์ทออกนะ เนี่ยครับ ดึงรีเลย์ออกแล้วก็คือไม่ได้ไปสตาร์ทในรถนะ สตาร์ทดูข้างนอก แล้วเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ เพราะเราไปถ้าเกิดเราไปสตาร์ทในรถเนี่ย เราดึงปลั๊กคอยออก ถ้าเกิดไม่ได้ดึงปลั๊กคอยออกนี่ ก็จะมีไฟแรงสูงในการ จ่ายพุ่งออกมาด้านนอกนะครับ มันอันตรายกับพวก ถ้ามีน้ำมันรั่วอะไรก็อาจจะติดติดไฟได้นะ ถ้าเราไปสตาร์ทก็คือเหมือนระบบมันพร้อมจะทำงานแล้ว แต่นี้ผมจะจี้แบบ ให้เฉพาะเครื่องยนต์มันหมุนอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ไปเปิดระบบภายในรถนะ แล้วก็เดี๋ยวจะดูกำลังอัด เริ่มที่สูบสี่กันเลยไป จัดไป มับ เปิบโอ้โห นะครับ นี่นะครับ สูบสี่ เยอะมาก นะ อ่า นี่นะ ดูไว้นะ ประมาณ เท่าไหร่วะเนี่ย อ่า สิบเจ็ดแล้วกัน ง่ายๆ ปล่อยออก แล้วก็ดึงออก บางยี่ห้อก็ไม่มีแบบปลดได้อย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นสายทั้งเส้นเลย เครื่องมือครับ เวลาเราเลือกซื้อเราต้องดูว่ามันใช้งานง่าย ปลดง่าย แต่ถ้าเราลืมปล่อยลมออกนะครับ โอลิงจะกระเด็นหายเลยนะ ไส้ในจะกระเด็นหายครับ ต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ อุปกรณ์แบบนี้ ต่อเลยครับ สูบสาม มับ สูบสาม พอมันนิ่งแล้วเราก็หยุดนะฮะ ประมาณนี้ครับ สูบสาม ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วเราก็ปล่อยลมออกก่อน ปึ๊บ นี่ ถ้าปล่อยหลอกเสร็จเราค่อยดึง อ่ะ สูบสองแล้ว ทีนี้ มับ นะครับ สูบสองนะ เหลือแค่สิบสองครับ ปล่อยออก ปล่อยออกนี่เสียงลมเบามาก ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ก็สูบหนึ่ง สูบหนึ่ง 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 แมป เดี๋ยวเสียบไม่ถนัดเลย นะครับ ต่อครับ สูบหนึ่ง นะครับ สูบหนึ่ง ก็แค่นี้ครับ นี่แหละต่อให้คุณเปลี่ยนหัวเทียน คุณถอดหัวฉีดมาเช็คคุณเปลี่ยนคอยกี่ลูก มันก็ใช้ไม่ได้หรอกครับ จริงๆแล้วอ่ะรถใช้แก๊สนะฮะควรจะเช็คเรื่องกำลังอัดก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเปลี่ยนไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะ เสียเงินเปล่านะครับ คือสูบหนึ่งสูบสองเนี่ยกำลังอัดตกนะ ถ้ากรณีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่มันทำให้อ่าเครื่องเดินสะดุดแล้วก็กำลังอัดตกนะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะประเก็นข้ามนะครับ ประเก็นข้ามเราจะรู้ได้ไงว่าประเก็นมันข้ามประเก็นฝาสูบข้ามนะเราจะรู้ได้ไง สมมติ สองอันนี้ปกติ แต่สองอันนี้ไม่มีนะ หรือถ้ามันข้ามอันนี้ นะถ้ามันข้ามอันนี้ปุ๊บ อันนี้จะมีนะ สองอันนี้จะไม่มีกำลังอัดเพราะอะไรอ่าประเก็นมันขาดนะครับข้าม พอมันข้ามปุ๊บเราอยากจะรู้ว่ามันข้ามยังไงก็คือ พอเวลาเราสมมุติถอดหัวเทียนเนี่ยพอถอดสองอันเลยนะ มันจะไม่ขึ้นนะครับพอเราเช็คกำลังอัดดูมันจะไม่ขึ้นแต่เวลาถ้าเกิดเราใส่หัวเทียนไปสักข้างหนึ่ง แล้วเราเราสตาร์ทดูอะ ถ้ามันขึ้นนะครับแสดงว่าอ่า ประเก็นฝาสูบข้ามนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราพิจารณานะครับผม คอยจับสังเกตจับอาการมันก็เหมือนประสบการณ์ของช่างนะครับที่เขาเคยเจอมานะฮะ ที่เขาเคยเจอมานะครับคนที่เขาเคยเจอมาเขาจะรู้เลยนะฮะว่า อาการเนี่ยมันเป็นยังไงแต่บางเคสก็ ยากเหมือนกันนะครับต้องพยายามแยกออกให้ดี บางคันนี่ก็ควันดำนะครับออกท้าย วีออส รุ่นนี้ อีกหนึ่งปัญหาก็คือ เดินเบาไม่ค่อยนิ่ง รถที่ใช้น้ำมันหรือว่ารถที่ใช้น้อยๆนะครับ เดินเบาไม่ค่อยนิ่ง เดินเบาต่ำเกินเวลาเปิดแอร์เครื่องสั่นนะครับ ผมบอกเลยนะไออาการแบบนี้นะครับมันจะเป็นอาการที่ว่ามันแทบจะไม่ฟ้องโค้ดแต่เราสามารถ ดู Data Stream สดของเครื่องสแกนได้นะครับถ้าเราดูเป็นนะ หรือว่ามีอุปกรณ์ในการตรวจเช็คนะครับ หลักๆเลยนะฮะ เอาแบบกันลูกทุ่งนะครับส่วนใหญ่นะครับ อยู่ข้างหลังเนี่ยครับ นี่นะฮะมันอยู่ข้างหลังเนี่ยครับไอตัวเจ้าปัญหา เอ เอฟ นะครับ ตัวจับปริมาณตัวจับ ความความเข้มข้นของก๊าซไอเสียนะฮะ ถ้าเป็นตัวหลังแคทนี่จะเป็นตัว ซี โอ ทู นะครับ ตัวแรกนี่จะเป็น เอ เอฟ นะฮะ ก็ถ้าเรียกรวมๆ ถ้าเรียกง่ายๆก็ออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่หนึ่งก็จะอยู่ก่อนก่อน cat ก็คือตัวที่หนึ่งก็จะอยู่ตรงอ่าแถวเขาควายท่อไอเสียนะครับ ตัวที่สองนี่ก็อยู่อ่าเลยตัวกรองไอเสียไปก็คือ catalytic นะครับ จะเลยจะเลย cat ไปก็เป็นตัวที่สองนะ อาการแบบนี้ก็คือต่อให้ล้างลิ้นเร่งแล้ว บางทีบางวันมันก็ดี บางทีบางวันมันก็ไม่เอาอะไรเลยนะครับ เร่งเครื่องเร่งมั่งเบามั่ง แล้วรถ วีออสนะครับ เวลาเราถอดขั้วแบตเตอรี่นะ แล้วใส่แบตเตอรี่ใหม่ หรือว่าซ่อมรถเราถอดขั้วนะครับ รอบจะดีดเร่งเลยนะครับ อีก เราก็ต้องเอาไปวิ่ง พอมันเร่งแล้วเราก็ต้องไปวิ่งแบบไกลๆนะครับ มันถึงจะลง หรือไม่ก็ reset ใช้เครื่อง reset ปรับค่าให้รอบมันกลับมาเดินรอบปกตินะครับ เจ็ดร้อย แปดร้อย เปิดแอร์ รอบทำงานปกตินะฮะ บางคันรอบเร่งแต่เปิดแอร์แล้วรอบร่วงนะครับ มันจะเป็นเกี่ยวว่า เพราะตัวนี้ลิ้นเร่งเป็นลิ้นเร่งไฟฟ้านะครับ เนี่ยเป็น step motor นะครับ เนี่ยอยู่ข้างในนะครับ มันก็จะมีจุกจุกจิกจิกเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็เป็นเรื่องเก่าที่เอามาเล่ากันใหม่อีกแล้ว <laughs> นะครับ เป็นเรื่องเก่าที่เราเอามาเล่ากันใหม่ ฟื้นฟูความจำคนที่ใช้ วีออส ก็จะรู้ดีนะครับว่า รถตัวเองที่เป็นมาจะเป็นยังไง ตระกูล โตโยต้า ก็จะแนวๆนี้ครับ แต่หลักๆออกอาการเลยก็จะเป็น วีออส นะครับ ออกซิเจนเซนเซอร์ หนึ่งตัวแพงมาก แต่นู่นเลยครับ เซงกงครับ สายจะสั้นกว่าไม่เป็นไร ขอให้ปลั๊กสีเดียวกัน สายสั้นกว่าไม่เป็นไรครับ มันเยอะถึงนะฮะ ใส่ได้เลยไม่ต้องไปตัดต่อนะครับ ถ้าเป็นกรณีตัว เอ เอฟ Oxygen Sensor เสียนะ เนี่ยปลั๊กมันอยู่ตัวนี้ครับ นี่ฮะ แล้วมันก็จะลงไปเสียบอยู่นี่ เนี่ย นี่นะครับ ข้างล่างเนี่ยครับ นี่นะ เนี่ย เนี่ยตัวล่างนะครับ หัวแหลมๆนะข้างล่าง สายมันจะยาวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราซื้อสีงงมาแล้วมันสั้น เราก็ปลดไอ้ที่มันล็อกหัวอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ดึงเยอะลงมาข้างล่างครับ ถึงฮะ ไม่ต้องไปตัดต่อ ถ้าเราตัดต่อเมื่อไหร่นี่ สายมันไม่ใช่สายทองแดงครับ มันเหมือนเป็นสายเงินนะฮะ พอเราไปตัดต่อในค่าการอ่านค่าอาจจะเพี้ยน แต่ก็ไม่มีผลหรอกครับ นิดหน่อยนิดหน่อยนะ ตามที่เคยทำมานะครับ ไม่ค่อยมีผลแต่นานๆไปก็เป็นขี้เกลือนะครับ ยิ่งถ้าบัดกรีนี่ไม่ค่อยติดนะครับ การถ้าบัดกรีไม่ค่อยติด ถึงจะติดมันก็พอเราใช้ไปนานๆมันก็ขึ้นขี้เกลือนะครับ ออกซิเจนเซนเซอร์เนี่ย ส่วน อีกหนึ่งอย่างก็คือปัญหา ของ วีออสไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จ อ่าพวก ไดโอดแผงไดโอดเม็ดไดโอด ชอบแตกนะครับ สาเหตุอาจจะเกิดจาก ไฟชาร์จตลอดเวลาหรือมีการการ jump start กระชากไฟนะครับผม แบตเตอรี่มันมีอายุการใช้งานของมันนะครับถ้าวันใดวันหนึ่งเริ่มต้องกะต้องใช้ในการพ่วงสตาร์ทนะครับขอให้ท่านเปลี่ยนแบตใหม่ได้เลยนะ แล้วก็ถ้ารถใช้อายุเยอะก็ควรให้ร้านถอดไดสตาร์ทไอ้ไดชาร์จ ถอดไดชาร์จออกมาบำรุงรักษาบ้างนะครับดูแลภายในชิ้นส่วนภายในว่ายังปกติดีไหมครับถ่านหมดหรือเปล่า เนี่ยครับเครื่องยนต์ตัวเดียวรุ่นเดียวเนี่ยฮะปัญหามันเยอะนะครับแล้วแต่อะไรจะเป็นก่อนกันนะฮะ อย่าง แอร์ โฟร์ นี่ก็ถอดมาล้างฉีดน้ำยาเช็ดน้ำยาบ้างนะครับ อ่ามันจะมี ตัวอ่านอุณหภูมิอากาศอยู่ฝุ่นมันเกาะเช็ดเช็ดถอดมาเช็ดเช็ด มันอยู่ด้านนอกนะครับเป็นติ่งใสๆนะครับสีส้ม อยู่ด้านข้างนะครับไม่อยู่ได้ไม่ใช่อยู่ในรูนะครับอย่าไปล้วงนะครับในรูนะห้ามไปล้วงนะ ถ้าล้วงแล้วมันจะมีเซ็นเซอร์มีตัวจับอุณหภูมิตัวจับความร้อนอยู่ด้านในนะครับมันเป็นเส้นนิดเดียวมันอาจจะขาดได้นะครับในในตัว แอร์ โฟร์ นะ ก็เป็นความรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับการดูแลบำรุงรักษาครับเจ้าวีออสหน้านี้นะ หรือว่าตัวเก่านะครับตัวเก่านี่หนักเลยนะตัวเก่าตัวเก่านี่ไดชาร์จนี่ถ้า ถ้าสามสายเหมือนกันนะถ้าเป็นสามสายอะรุ่นเก่าอะ แล้วเราไปเปลี่ยนรุ่นอื่นมา มันจะควบคุมรอบเครื่องไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม ประเภทบางคันติด เครื่องเสียงเปลี่ยนไดชาร์จใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะ พอต่อปุ๊บ มันขึ้นรูปเครื่องโชว์เลยนะครับว่าไดชาร์จชาร์จไฟผิดปกติ ไดชาร์จคนละรุ่นเอาไปใส่กัน คุมรอบเครื่องไม่ได้เหมือนกันนะครับ เครื่องสั่นรอบเครื่องจะต่ำเลยนะฮะเครื่องจะสวิงขึ้นขึ้นลงลง อ่าทีนี้ มันก็จะไปเรื่อยแล้วครับ งมเข็มในมหาสมุทรแล้ว ถ้าก่อนหน้าที่เราทำมันไม่เป็นอะไรมันยังอยู่ดีๆแต่ถ้าเราทำไปแล้วจุดที่เราทำนั่นแหละครับมันก็คือปัญหา ถ้าเราทำไปแล้วเครื่องรู้สึกว่าเออมีปัญหารอบเดินไม่ได้ ก็มันก็เป็นตรงที่เราทำนะส่วนมากส่วนใหญ่นี่ จะเกิดจาก ปัญหานี่จะเกิดจากทำไปแล้วเว้ยมันเป็นอะไรมันไม่เคยเป็นเลยเนี่ยมันเพิ่งมาเป็นอ้าวมันก็เป็นตรงที่เราทำไปนั่นแหละครับ ต่อให้เราเปลี่ยนถ้ามันเปลี่ยนไม่ตรงรุ่นแล้วของไม่ดีนะฮะ ของไม่ตรงนะครับปลั๊กปลั๊กเอามาสี่ปลั๊กแล้วเราตัดใช้แค่สาม สามสายเนี่ยแล้วเอามาใส่เนี่ยบางทีมันก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า ค่าความต้านทานการควบคุมการชาร์จมันไม่เหมือนกันแล้วกล่องมันจับได้นะครับ อ่าบางอย่างก็ต้อง พยายามถ้าตรงรุ่นได้ก็ให้ตรงนะฮะ ครับผม เดี๋ยวจะเปิดฝานี่ออกแล้วเดี๋ยวจะมาให้ชมอีกคลิปนึงนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ เกี่ยวกับเรื่อง ซ่อมรถ พร่ำไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับ ส่วนในเรื่อง นอกเหนือจากนี้ไป อะไรที่ลงคลิปไป ก็ลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านะ ผมก็ลบไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่า ไม่อยากจะให้เรื่องพวกนี้มา อยู่ในช่องที่ อ่า เกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องอะไรเงี้ย มันจะมันจะหลากหลาย มันจะหลายอารมณ์ไปนะครับ ผมก็เลยลบทิ้งไปแล้ว เพราะว่าไอ้เรื่องพวกนี้ผมไม่ค่อยไว้นานหรอกครับ ผมโพสต์อยู่แป๊บเดียว เช้ามาผมก็ลบทิ้งแล้วฮะ คือที่ทำคลิปเนี่ยก็อยากให้ได้ดู อยากให้ได้รู้ อยากให้ปรับปรุงนะครับ นะฮะ คนเรา เราทำอะไรเราก็ยอมรับนะครับผม ก็เลยทำช่องอย่างนี้ดีกว่านะฮะ ผมไม่ค่อยได้ยุ่ง อ่า เรื่องของใครซะส่วนใหญ่นะครับ ผมไม่ค่อยได้อยากไปยุ่งนะครับ ถ้ามันไม่เกินไปจริงๆนะครับ ผมก็ไม่ยุ่งนะฮะ ฝาก ฝากวัยรุ่นทุกคนนะครับผม หลังสงกรานต์นี้ก็ ขยันทำงานนะครับ ช่วงนี้เงินทองหายาก ถ้าเรามีงาน เรามีงานเกี่ยวกับรับจ้าง เราไม่ได้มีงานเกี่ยวกับช่องนะครับ ถ้าเรามีงานใช้แรงขับรถ อาชีพเราได้เงินมาจากรถ ได้เงินมาจากการทำงานเป็นหลัก ขอให้ทุกคนขยันทำงานนะครับผม เงินทอง เวลาเราได้ยากก็ คิดสักนิดนึงนะครับ ถ้าได้มายากๆก็พยายาม คิดสักนิดก่อนใช้นะครับผม อนาคตจะได้มีเงินเก็บไว้ใช้เยอะๆนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ ช่องก่อเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม สวัสดีครับ